กูอยู่กับนายซิกโซ ว่าไงว่าไง
โอ้ยขออภัยนะเหี่ยวจนข้าม อ่าตามนั้นแหละที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่สองเบอร์หนึ่งที่สามเบอร์เจ็ดที่สี่สองสองที่ห้าที่หกสองสี่แล้วน้องเฟียไปอยู่ที่แก ก็ไปล้มซะงั้น อ่ามาที่เจ็ดมาทางนี้ ถูกแล้วถูกแล้วนะเหี่ยวไปจนข้าง ฮะ สี่เก้า อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไหม อ่า
ยางเดิมอากาศรถเดิมนะกระบงกระบูคัดด้วย อ่าได้นี่ผ่าน เออโอเค นะครับผ่าน อ่า ดูโชคดูท่อดู นะครับกติกาคือกติกานะครับไม่ได้ผิด อ่าเต้ผ่าน อ่าไม่ใช่ผิดไม่อาซีแน่นอน ไม่ได้กระบูผิดถอยหลัง อ่า อ่านี้ได้ดรีม กระบูโตไม่ได้
อ่า
นายเหี่ยวใช้เสียงเลยเชิญครับเชิญครับเชิญเลย
อ่ะโอเคเลยมอบรางวัลตามนี้นะครับเชิญนะนี่ที่หกใครขี่สี่สิบเอ็ดเลย อ่าสี่สิบเอ็ดมานี่อ่า สอง ที่แปดเจ็ดสองที่เก้าหนึ่งสี่ หน้าเพจเหมือนกันหมดไหม อ่าฝั่งที่ห้า โอ้ยไอ้หนูนาป่ายุคนายกูเดี๋ยวนี้เนาะ ทีที่ผายเลยมันเลย <laughs> ในสนามก็แข่งขันกันไปครับสามรุ่นสุดท้องน้องสุดท้ายฮะ เอากันสองระดับครับ วันนี้สนุกสนานกันไปรุ่นแข่งอาจจะเยอะไปนิด อ่า อ่ะ พี่สมชายยืนตรงกลางให้หน่อย อ่ะตรงนั้นนะเอาหนึ่งสองสามชูถ้วยให้หน่อย
ตอบเป็นไรอ่ะ
อ้าว
พี่ตุ้ยเมื่อกี้ใครมาคันที่หนึ่งตรงนั้นอ่ะภายนั้นอ่ะ <laughs> มองเบอร์ไม่เห็นครับรถมันเล็กเบอร์เล็ก <laughs> แต่คนที่นำเนี่ยหนึ่งตลอดเลยนะ พี่เลี้ยงถอยเลยพี่เลี้ยงถอยถอยเลยพี่เลี้ยงถอยเลย
รถทีม เค โอ เอ็กซ์ เอารถค่ะโอ้โห ไอชิบ หายน้องกัน ตัว โอ้โหฟ้องก็น่าดู แหว ธัญพงศ์สุขเจริญครับเป็นไปตามคาดขึ้นไปนำมันโอ้โห นำไปเลยครับแฝงแกงระยองฮะอันดับที่สามที่ไม่รู้ใครเป็นก็เด็กเล็กก็ลอยวิ่งเหลือเกิน เออ อ๋อลูกกระดิกสุวรรณโชติ ที่สามที่นาเสียบตรงกลางวินมิตรทองเนี่ย ดูดูสีเชื่อมันเอาที่เหลือจำไม่ได้แล้วตาลาย รถจีนเทียมพร้อม กระดาษเร็วกระดาษเช็ครอบ เช็ดแล้วกระดาษแข่งกันกระดาษกระดาษเอียง เอาละสามรอบสนามครับธัญพงศ์สุขเจริญยังทำได้สวยทั้งแฝงแกงระยองตามมาด้วยทหารเกณฑ์ผัดสองอะลูกกระดิกชวนโชตินาวินปิดทองลงกึ่งเล็กเบอร์วินอันดับที่สามเนี่ยเป็นจัดจาวะอุรพงษ์ทัพอุไร นี่โอ้ยเสียอันดับแถวหน้าทั้งสิ้น เอาแล้วข้างหลังก็หลายเรียงกันไปรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายครับไม่ เอาแล้วนี่เสียอันดับธัญพงศ์ลูกโอ้ อาด้านแกบอกแล้วไงผู้ชมให้ระวังด้วยโอ้ ไม่ทันนะไม่ทันในทิศไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ไม่ทันไม่ทัน นี่ โดนคนดูไหมล่ะ ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร เออ รอบสุดท้ายท้องสุดท้าย ฮะ ใครไม่รู้ต้องถามผู้จัดไม่รู้ว่า เออ เขามีแต่ไข่และเหี่ยวนี่แหละเองเอาไปถือกูก็คงจะหน้าเขียวถือไม่ได้ ยังเดิมมือใหม่ครับเรียบร้อยไปอันดับที่หนึ่งนั้นธัญพงษ์แน่นอนนะ อ่านี่ไปแล้วที่หนึ่ง อันดับที่สองนั่นก็ต้องลูกละเด่นเนี่ยไอ้ต้อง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 เฮ้ยใครเออลูกละเด่นลูกละเด่นแม่ อ่า เดี๋ยวส่งผลได้ทีเดียวเลย แม่ เพชรเพชรสนุกสนานกันไป แจกเจ็ดอันดับครับรถติดโอ้ยโอ้ มาเกตไอ้เย็ดเคโอ้โห เจ็บกระโปรงที่หายโจ๊กเยอะก็ไม่มีเออ อ่าผลการแข่งขันเมื่อกี้ด้วยคนจดรอบไอ้ก่อนรุ่นเมื่อกี้ จะเป็นอ่า ยางเดิมตลาด อ่า
อ่ะต่อแบตหมดนะ ยางเดิมซ้อนสองลุกเข้าจุดสตาร์ทเลย แล้วคอยไข่แป๊บนึง กำลังไปเอาที่แม่คอยไข่อ่ะ คอยบวกเอาเร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยเร็วเร็ว เอาทำไมคนนั่งซ้อนท้ายอ่ะเร็วเลย หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีตังค์นะครับรุ่นนี้มีตังค์นะ ถ้วยอาจจะหมดนะครับแต่เรามีตังค์ให้นะครับรุ่นนี้
โอ้ยตายห่าคันเดียวกูก็ไม่ไหวแล้วมึงเสือกให้กูซ้อนสองคนในจังไร เอ้ยเอ้ยอาซีไม่ลงได้ไงวะ โอ้โห
สะเก็ดดาวมาที่ไม่ติดหนึ่งห้าสะเก็ดดาวมาเข้าเลย
ไม่ไหวหมักไม่ทัน
รุ่นสุดท้องรุ่นสุดท้ายนะครับนะ
โอ้ไวเลย สะเก็ดดาวแจกกี่รางวัลนะสะเก็ดดาวเนี่ย
สิบห้าถ้วย
โอ้ตายห่าแล้ว เหรอ
อยากแจกถ้วยนะ
เออสะเก็ดดาวไป เออ ครับผมสวัสดีครับเอาละรุ่นสุดท้องน้องสุดท้ายแล้วโอ้ยสะเก็ดดาวไปสมัครกันเลย
ดูซ้อนสองเอ้มันก่อนมันกลมดิกเลยอ่ะ
เออไอคนหลังเขาก็กลัวตกไอ้หาไอคนขี่เขาว่า มึงมึงจอดดีๆไอ้ห่าเวลารถกระเทือนหำมึงแข็งแยงตูดกูอีกเออโอ้โหโอ้ยโอ้โหดู
เออ แอนเอา แอนเอาสามรอบ
ดูไอ้คันที่สองนี่ไอ้เบอร์สองไอ้เทียนเปล่าวะนะ
เออ เทียนเทียนเทียน
ใช่ป่ะ
แอนเอาสามรอบพอนะแอนสามรอบ
เฮ้ยมัน มันจะต้องมีไอ้ดำจังไรกับไอ้เทียนลงไปด้วยกันเนี่ยอีรุ่นเนี้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นคนหลังยอดเด็กนั่งหน้าไว้เฮ้ยโอ้ยตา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 ยแล้วมึงรอกูนะมึงรอกูด้วยนะ
แล้วพี่โจ้อยู่ไหนอ่ะ อ่ะพี่โจ้โตคีรีอยู่ไหนพี่โจ้อยู่อยู่นี่พี่โจ้
โอ้ ตายเลยตายเลยข้างหลังก็ไม่บิดเลยชิบหายข้างหน้าจะมาถึงข้างหลังอีกแล้วเออ เป็นไงลูก ข้อแขนเหรอ โอ้ผู้ภัยไปซะแล้วด้วยใครมี Counterpain บ้างเพียน้องหน่อย เออใช้ Counterpain มันมันได้
โอ้ยสเก็ตดาวนี่รถสิบหกคันฮะ
แต่ตกรอบคันเดียวใครที่ตกรอบไม่ได้รางวัลเพราะแจกสิบห้าถ้วยกูจะด่าเออโอ้ยอายขายขี้หน้าชิบหายเนาะ รถสิบหกคันสึกมีสิบห้าถ้วยเสือกไม่ได้รางวัลอีกโอ้ยตายเลยชีวิต โอ้โอ้โหเอาแล้วไอ้เทียนเขาบี้เข้าไปแล้วตอนนั้นมีเด็กน้อยนั่งข้างหน้าด้วยบ้าเปล่า
ก่อนก็กระป๋องเลยอ่ะ
โอ้ที่หนึ่งไอ้แบงค์มึงเอาไอ้กราฟไปด้วยอ่ะกราฟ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  เออโอ้โหถึงด้านโน้นแซงแล้วไอ้คนที่สองใช่ไอ้เทียนไหมวะ เออมันแซงไปแล้วมันแซงไปแล้วไอ้เทียนไปแล้วไอ้ชัดไอ้จิ๊บหายนั่งข้างหน้ายังไงให้โดนเขาแซงไปได้ เออ เออชิบหายพ่อกับลูกโดนเขาแซงไปแล้ว
พี่โจ้พี่โจ้ยังไงไหวไหมพี่โจ้ เฮ้ยลงมาเลี้ยวติดแหลกหมดพี่โจ้ว่ะ
เออไหนวะไอ้กะ มึงอยู่ไหนแซงไอ้เทียนกลับได้ยังไม่ได้อะโอ้ยเกือบเหมือนกันเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยไอ้เทียนไปเฮ้ยใครขี่ให้เทียนให้ดำ ไอ้คนซ้อนท้ายเป็นใครวะ เสื้อเหมือนไอ้เทียนเลยซ้อนท้ายเนี่ยไอ้เทียนขี่เออไอ้ไอ้คนซ้อนท้ายก็กอดติดขาอยู่บนแขนด้วยไอ้จังไรมึงไปละแซงมึงห้ามไปถีบหน้ากูต่อสู้นะ เหรอไอ้เบนซ์เหรอเพราะมันมีสี่ขาไงขามันเยอะเป็นปูเลยกูกลัวว่าเข้าโค้งหักศอกจะไปยันหน้ากันเข้าไม่ได้นะรอบสุดท้ายมาถึงแล้ว
จอดจอดจอด
เรียบร้อยจอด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 เดี๋ยวลงอีก
อ่าดูดู กลับมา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 
เออจอดจอด
ชิดซ้ายแล้วกลับมา
เจ็ดคันเท่านั้น
อ่าเบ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 า
เออ เออเจ็ดคันเท่านั้นแหละจอดจอดจอด
เบาเบาอ่า นี่ไงบ่อทองเอาเขาด้วยเหรอบ่อทอง
ไอ้จอยไอ้เทียน
เอาหนึ่งมา
ไอ้จอยอ่ะ โอ้ไอเขียน
หนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงเจ็ดถามชื่อเลยถามชื่อเลย
เออเดี๋ยวส่งเสียงอย่างเดียวได้
เบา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 ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเบา ถ้าถ้วยรางวัลยี่สิบแล้วยี่สิบ
อ๋อยี่สิบค่อยชั่ว
อ่า
ฮะ ไอ้จัด ไอ้ที่หายเหลือไปเลย โอ้โหสนุกสนานเนี่ยอย่างเงี้ยสนุกดี แหมนี่ถ้ามีไฟสนามนะแข่งต่อไม่ได้มีสิบรุ่น เฮ้ยเสียงบอกไม่ไหวแล้วไอ้ที่ผายจะแข่งกันอย่างเดียวเลย
ผมหมดเสียงแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่ลำโพงยอมรับว่าดังดีนะ
สามพอสามเออ
โอ้ได้ยินเสียงเทหน้า เงี้ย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  เงี้ย โอ้กูได้ยินเสียงเทหน้า
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
โอ้ยไอ้ห่าเทหน้ากูบิดกันเล็กๆก็ลอย
หมอบเลยนะหมอบเลยนะทีหน้าหมอบ
หน้านี่ล้อหน้านี่ชี้ไปเก้าสิบองศาแต่มันไม่คว่ำว่ะ
หมอบเลย
โอ้ ท่านที่เดินทางกลับขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ
หมดแล้วครับ สุดท้าย
นี่เราจะปั่นกระแสอะไรดีรอดแล้วมะพร้าวเผาแถวบ้านเขาจากหกลูกร้อยตอนนี้ขายกันสามลูกร้อยที่หายยัดหาเข้าไปมันก็ไม่ได้ขมได้แข็งหรอกทีโน้น
ไอ้บอมไอ้บอมที่สองไอ้บอมที่สอง
ปั่นกระแสขำๆแม่แหละ เหมือนปั่นกระแสรถไออาร์ซีอะไรเออเอาเข้าไป ตอนนั้นก็รถกระป๋องเป็นบ้ากันอยู่มั้ง โอ้ยชีวิตมนุษย์อ่ะแขกจบแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวรับรางวัลกันเนาะเดินทางกลับบ้านขับรถขับอ้าวโอ้ยล้มแรงด้วยล้มแรงข้างหลังแกจะเออมึงเก่งมากพอล้มเสร็จมึงวิ่งขึ้นเนินเทเบิลท็อปเลยมึงเหลือรถไฟเพื่อนๆได้วิ่งเหยียบวิ่งเลย มึงเยี่ยมมากเออเอาตัวรอดเป็นยอดคนเรียบร้อย นั่นเหยียบรถมึงทีเดียวยางมันแตกมัน ใช้ได้ กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกันว่าทั้งวันแล้วแหละ เออ ดังนั้นมันเหยียบรถมึงแล้วยางมันแตกมันหมุนไอ้ชิบหายล้มแล้วก็ไปลากรถออกไปด้วยวิ่งตามมาเหยียบมันยางกูแตกเลยเออขอบคุณ ห้าสิบฮะ ไอ้จัดอ่ะ ไอ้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 สักกระเบือมันมารับรางวัลหลายรอบไปเนี่ยแต่ตัวมึงใหญ่ไปนั่งหน้าก็นั่งหน้าปิดออกได้ไงเทียนไปแดกหมด เอาทีมงานนายแว่นก็ทีมงานตะแว่นอ่ะแต่ก็จะช่วยด้วยแล้วเขาลาออกเขาจะเป็นสอทอเออ ขอบคุณนะ มากแล้วก็ได้แข่งแล้วรวมถึงห้าลำรถได้หมดแล้วรับรางวัล โอกาสหน้าคงจะมีโอกาสความบันเทิงใหม่ถ้าเขาจ้าง โอ้ยตอนนั้นดูชื่อหัวออกมันเยอะชื่อน้องมาโดยตลอด การอดนะฟ้องมากเลย เออไม่ยังอ่ะไม่ติดเรารถมึงกูบอกแล้วไม่ติดเพราะมึงล้มแล้วมึงทิ้งรถติด ข้างหลังไม่เหยียบไม่แหลกเหยียบฝายอะไรแหลกหมดเลย ขอบคุณมากโอ้ยสนุกสนานกันวันนี้น้องกันเต็มที่ วันนี้ก็เป็นอุปกรณ์จาก พี่สมชายบุญยันเนาะเกี่ยวกับช่วยกันสนุกสนานกันไปวันนี้คำพูดคำจาคำอื่นคำใดอ้างอิงคุณครูมันก็คือแค่ความบันเทิงแค่เฉพาะในสนามเราท่านนี้นะอย่าเอากลับไปคิดมากไม่เอากัน
ที่หนึ่งนำ ที่หนึ่ง
มีความสุขกันมากๆครับช่วงวันหยุดยาวเมื่อวันศุกร์ก็เป็นมาฆบูชา ต่อกันวันเสาร์อาทิตย์ วันนี้วรากรสาไม่รู้ได้กี่รางวัล โอ้เบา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 ไอ้ทิศขาตั้งไม่ได้เอามาเล่นด้วยไอ้คนดูก็เจ็บ ไปงั้นเจ็บเออ เบาเบา เพราะว่าตอนนี้กู้ภัย
เป็นไงเป็นไง แอกกระเป๋าแอกกระเป๋ารถเนี่ย แอกหน่อยนะแอกหน่อยแล้วกันตอนเนี้ย ถ่ายบรรยากาศดีกว่า
เฮ้ยพี่ลงมั้ยน่ะ
มีรถให้ลงเปล่า
ไม่ลง YouTube ไหม
อ๋อลงลงมอบรางวัล
ให้ไปแล้ว
ที่ห้าบุญยวัฒน์ปราโมท ที่สี่ไตรภพบุญแต่ง อ่ะส่งถ้วยมาเลย
เดี๋ยวไปหาพ่อหน่อยหน่อย
ที่สามอำพลดีเจริญชัยกุลนะฮะแม่นี่
เอาดู
ใบเฟิร์นปุ๋ย
ถ่ายเยอะเลย
ปัทยาออก
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ฟาร์ม สุขตะวันพิรัตน์
ไม่แอคเลย
และอองซานซูจี
อ่ามาจากไหนถามไหม มาจากไหนครับมาจากไหน
ผมจำราคารถหมดแล
นะครับว่าแข่งรุ่นไหนคนไหนพักมอบรางวัลแจกรางวัลนักแข่งก็น่าจะรู้นะครับเขาไม่มารับ
อ๋อนะ อะไร
พอไม่มารับเสร็จปั๊บหลงงง ผมก็งงว่าทำไมถึงเวลาแข่งเสร็จอยากรับถ้วยอยากกลับบ้านแต่เวลาเรียกมารับไม่อยากจะเอาต้องลงเอายังไงครับ
อ่ะรุ่นต่อไป
เอา
Super Cub ไม่ติดหนึ่งในห้าสิบอันดับครับ Super Cub ไม่ติดหนึ่งในห้าอันดับที่หนึ่งเบอร์สามที่สองแปดแปดที่สามเจ็ดสี่ที่สี่ตองเจ็ดที่ห้าสามห้าเจ็ดที่หกห้าสองที่เจ็ดสามเจ็ดที่แปดเบอร์หนึ่งที่เก้าตองสี่และที่สิบเบอร์สิบเก้า
เป็นไงบ้างครับเสี่ยแบงค์ วันนี้ โดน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 ไปเท่าไหร่แล้ว วันนี้โดนวันนี้ติดกี่รุ่นครับ
ขึ้นมาหมดเลยหนึ่ง
ติดบ้างไหม
เชิญฮะ
ถึงห้าขึ้นโพเดียม
ติดรุ่นเดียวอย่างน้อยก็มีมีถ้วยกลับบ้านเออ
ซุปเปอร์ครับ ดิวิชั่นสอง
ตั้งใจ นี่โยมสอดอครับ เป็นไงพี่วันนี้วันนี้เป็น เราหน้าแก้กันใหม่เนาะว่ากันไป เนี่ยปรับยางเดิม สี่สิบสี่ สอดอบ้านคลอง
ได้ holeshot ด้วยช่างก่อนรุ่นนี้มี holeshot
ใช่ใช่
เออที่หนึ่งห้าห้าที่สองแปดเก้าที่สามสองแปด
วันนี้มีพ่อดาดไปแล้ว เออดูรอยหน่อย
ที่สี่เบอร์สามสิบเก้า
บอกถ่ายแล้วที่นอนจะได้ไม่นอนนอนทับท่อ
ใช่ไหมทองพันช่าง
ช่วยใครวะเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่าย
ที่หกเบอร์สาม
รู้เรื่อง ถ่ายแล้ว
อ้าว F ไหนใครชื่อ F ส่งตัวแทนมา
แพ้
ตัวแทนมาแล้ว รุ่นอะไรนะเหี่ยวรุ่นอะไรนะ รุ่นอะไรนะ
เนี่ยที่ขาดที่สี่เบอร์สามสิบเก้า
ยางเดิมไม่เกินโนวิดเชีย
นี่ เป็นไงบ้างวันนี้
อ่ะเว้นที่สี่นี้ก่อน
โดน ได้ได้เขาบ้างไหม
ใช่ป่ะอ่ะมาแล้วอ้าวเรียนเชิญมอบรางวัลนะครับ
หรอ
ยางเดิมไม่เกินโนวิด
โอ้รุ่นมีหน้าลงเยอะแยะทีหน้าเหรอ
ต่อจากยางเดิมไม่เกินโนวิดก็จะเป็นบางลงชาวบ้านเป็นติดหนึ่งในห้า
แต่ยุทธรอเมื่อยแล้วกี่รุ่นเดียว
มีหกสิบหนึ่งสองพันชั้นสี่พาเพลินตำแหน่ง
รุ่นสุดท้ายพี่รุ่นสนาม
ห้าสิบสองเก้าสิบห้าสองสองสี่แปดสิบหกเก้าสิบเจ็ดแปดแปดเก้าห้า
ไอเจดาวที่ไม่ติดหนึ่งห้าไง โอ้ย เคหน้ามันแรงอยู่แล้ว อันนะ การรอบสนาม อุ้ย เจอใครครับ
รับซองก่อน ด้วย
ใครครับเนี่ย
ต้องเข้าใจเพราะบางรุ่นมันเป็นดิวิชั่นสอง
นี่อ้าวที่เจ็ดหกสิบเก้ามานี่หกสิบเก้าเดี๋ยวหลงที่แปดเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ด อย่าลากไอ้เป้า
ไอ้เหี้ย
อ๋อที่สาม
อันนี้สิบถ้วยสิบถ้วย
สิบถ้วยที่เจ็ดเบอร์หกสิบเก้า
ที่เจ็ดเบอร์หกเก้า ที่เจ็ดเบอร์หกเก้าเอาผ่าน
ฮะ หกเก้าที่แปดเบอร์สิบเจ็ด
มายังที่แปดเบอร์สิบเจ็ด
ที่แปดเบอร์สิบเจ็ด ในรุ่นบังลมชาวบ้านไปติดหนึ่งในห้า อ้าวที่แปดไม่มีว่างที่เก้าเบอร์ห้าสิบหก
อ่าอยู่นี่
อ้าวห้าหก
อันที่แปดรับไปแล้ว
ที่สิบเบอร์เก้าสิบห้า
มารับอีกคนหนึ่ง
เพราะเก้าห้ามันเข้าสองคันเลย
อ่า
เออ
รถส้ม
เก้าห้าสีส้มๆสีเดียวก็ยาบ้า เอาไปมาฝากไว้ก่อนบอกแค่นี้เออ
อ่ะแจกที่นี่อ่ะแจกนี่ก่อนเลย
เออ หน้าถ้วยเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันเหมือนกันครับ
อ่า เพราะคนมารับที่หลังบอกก่อนนะบางทีหน้าเพจไม่ตรงว่ากันไม่ได้นะ
ว่าไม่ได้เพราะ